ถึงความทรงจำเก่าๆ
อู้
รสชาติชีวิตเป็นกอเลยแล้วครับ
นี่สุด
ตอนทำก็ช่วยกันทำ บนถนนเส้นเล็กๆที่เราคุ้นเคย อ๋อ รถรถไข่อ๋อเนี่ยเนาะ
แล้วก็เห็นคนที่หลักเลย
ว้าวเรามาถึงแล้ว สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนานาเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ทัวร์ลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ครับ ในที่วันนี้วันคืนล้ำลึก ถึงความทรงจำเก่าๆครับผมตอนนี้ผมได้ปานาทุกท่านปีกมายังเขื่อนบ้านลาน อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับตอนนี้เนี่ยน้ำขึ้นหนักขนาดครับนะนะน้ำชนิดที่แบบว่าสุดๆไปเลยนะ นี่บรรยากาศครับ น้ำขึ้นหนักมากๆมาดูว่าเราจะมีเบ็ดกันได้ก่อนนะครับ อันนั้นเนี่ยเปิ้ลถ้าจะเอาใส่แหน่งเนาะเปิ้ลใส่แหน่งใส่อย่างกัน ไอ้เฮา บัตซีเรียสนะครับจุดนี้นะเราแค่มาลองดูนะครับว่าเราจะสามารถเบสที่ไหนได้พ่องนะครับ
ที่เหลือท่านนั้นน่าไปขนาด
ไหน ที่เหลี่ยมไหน
อืม
ที่เหลี่ยมห้า
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปดูป่าสวนยางกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเนี่ยป่าสวนยางไปทางไหนบ้างฮะเดี๋ยวลองดูก่อนนะถ้าที่ที่จะเบสได้ก็จุดนี้แต่จุดนี้นี่เปิ้ลน่าจะใส่นี่ครับมีลักไม้อยู่กลางฮะนะเพราะน่าจะใส่แหน่งขึงไปปุ่นนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนี่มีสวิงมีครัวแหน่งเปิ้ลอยู่นี่นะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเข้าไปดูลายปุ่นนะครับลายป่าสวนยางว่ามีตี้กับเราก่อนนะครับก่อน อ๋อ ลองเข้าไปดูกันครับจะลองเข้าไปในป่าสวนยางดู มีไม้ขวางอยู่นี่ด้วย เอาละ โอ้โหป่าสวนยาง ชุ่มฉ่ำและมืดทึก ดู เหมือนการผจญภัย เข้ามาเสาะดูหมายกันโอ้โหมันจะแทบจะมีที่ลงเลยนะครับ มัน
เป็นป่าล้วนๆเลย
เป็นป่าล้วนๆเลย นะ
คิดว่าน้ำมันขึ้นมาถึง
โอ้โหน้ำมันขึ้นมาแบบถึงใกล้ๆอ่าอันนี้เป็นยังไงไม้ลาบกะ
ไม่ได้
ฮะตัวตั้งนี้มีตังลงหน่อยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลจะลองทะลุป่าเข้าไปดู โอเคโอเคเอา
อืม
โอ้ พระสงฆ์ อือหือ อือหือ หือ
ติดตาข้าวโพด
โอ้ ฮะ
ติดตาข้าวโพด
ในเนี่ยนะ โอ้แต่ตีมันงามนะว้าโอ้โห โอ้ ไปนี่อ่ะ เขาผ่านแล้วตัวเขามาหน้าเต็มมาเส้นนี้เลย เนี่ย ถนนนี่ตกได้นะ
อืม ต้องถนนนะ
ห้อมถนนครับตกได้อยู่ น่าได้น่าได้ครับอันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ที่นี่ลงอยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ปลายข้าวโพด
แถวแถวแปะข้าวโพดนั่นนะ ได้อยู่ได้อยู่น้ำขึ้นถึงเมื่อใดแล้วบอกฮูครับ แต่ดูทรงแล้วถ้าจะ ขึ้นโวยนะครับมันก็เลย ทำให้เราบอกฮูเลยว่าปืนตั้งปืนไหนง่ามันแห้งมันตายหรือยัง จุดชาติแล้วง่าถ้ายังบ่ตายเตือนนะมันก็ยังคงจะเป็น
มันเขียวอยู่เลย
น้ำอยู่นะ แต่มันมีตีเบ็ดก็เอาแล้วนะครับของเขาเนี่ย มันผูกมาลองกันดูครับนะนะสำหรับเคยมาลานดู มา สวัสดีครับนะนะทุกทุกท่านขอต้อนรับนะนะทุกท่านเข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่สองครับในช่วงเมื่อเช้าเราไปเบ็ดปลากันบะตันนะครับในช่วงบ่ายๆนี้เราก็จะทำการเดินทางขึ้นไปณเขื่อนบ้านลานนะครับเพื่อไปทำการแปลงโม่งแปลงหมายกันนะครับโดยวันนี้เนี่ยก็ได้นัดกับน้าแจ็คนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังรอน้าแจ็คอยู่ที่บ้านนะครับไปทำหมายกันนะครับผมสำหรับจุดหมายที่เราจะทำกันก็คือจุดตรงป่าสวนยางนั่นเองนะครับน่าจะมาแล้วนี่มาแล้วครับ มาแล้ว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 นี่ไง แจ็คกี้แจ็คกี้ นะแจ็คมาถึงแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทำหมายกันครับผมมาดูว่าความสนุกของวันที่สองนี้เป็นอย่างไรนะ เดินทาง ครับมันแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแล้วน้องเอ้ย ตอนนี้มาถึงกันแล้วครับโอ้โห แต่ว่าที่ที่เราจะลงกันนะครับตอนนี้ ค่อนข้างจะลำบากหน่อยฮะตอนนี้ มีแหน่งขึงตัดนะครับหันเสาเพื่อครับมันจะมีเสาอยู่ปุ้นสองต้นนะครับ เปิ้นตัดมานี่เลยนะเนี่ย ตัดมาถึงในปุ้นเลยนะอืม จะมีจุดตัวเนี้ยครับ ที่สามารถพอลงได้นะ เปิ้นฮ้องว่าไดหัวแจ็คป่ารอดแน่งอ่ะแกได้ยินชื่อกะเอ้ยมันต้องรอดแน่งมาสักหน่อยกะหญ้าค่อนข้างจะหนาครับลักษณะหญ้าที่เราจะต้องเพี้ยวกันนะ มันจะประกอบไปด้วยหญ้าธรรมดาแล้วก็หญ้าขี้หยอบหญ้าหนามหญ้าหนามเนี่ยครับเนี่ยจะจะจะยากนะในการดึงนะครับเพราะว่าเขาต้องลงไปดึงในน้ำนะ มือเนี่ยมันต้องถามถึงนะแผลเผลอนี่เต็มแน่นอนครับแต่ว่าเขาจะเพี้ยวกันระยะประมาณใกล้ๆนะครับส่วนหน้าดินนะครับมันผูกเขาคว้างได้แบบไกลนะคว้างได้ประมาณสักอ่าหกเมตรนะครับ เดี๋ยวเขาต้องลองดูกันครับสักตั้งหนึ่งทริปนี้ป่ารอดแน่ครับ เราจะตามหาป่ารอดแน่ ผมขอดูปืนน้ำก่อนเด้อ โอ้โหแจ็คงานหยาบอ่ะ งานร้อน ว่าครับผมจะพาทุกท่านลงเข้าสู่โลกใต้น้ำกัน ว่าปืนนี่เขาได้เจอกันอย่างพวกไป นั่นแหละสิ่งที่เราได้เจอกัน
ว้าว พายุเข้าเจ้า ลมมาแรงมากมาเดี๋ยวนี้ ว้าว โอ้
ลีเปียเปียมาลี โอเค
ว้าว ตอนนี้ฝนตกแล้วเจ้า ตกมาเยอะมาก ท้องฟ้ามืดครึ้ม ไอเช็คก็อยู่ในน้ำ
สองชั่วโมงผ่านไป เนี่ยมาแล้วเต๋อ โอ้ยขนาดหนามนักขนาดครับนะ ดูนะอ่าไอ้เต้าก็ลงไปช่วยตัวครับ ปวดโมงเนี่ย นี่แหละครับรสชาติชีวิตมันก็ม่วนจะนี้แหละ เราต้องลงทุนท่องครับผมบางเตือนะ แต่หลังจากที่เราเที่ยวแล้วก็ต้องมาซ้ำกันหลายๆรอบหน่อยครับ เพื่อให้มันคุ้มค่ากับการที่เราลงเที่ยวนะฮะไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ห้องนี้มันต้องเอาใส่หน่อยเนาะออกหน้าบ่พี่ นี่สามหกแล้วเนาะสามหกก็เหลือๆเนาะ ตึกละไปมันได้ละ น้ำมัน ดูฮะ แล้วตอนนี้ สำเร็จไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนมีนะครับก็ช่วยกันกินตอนทำก็ช่วยกันทำ <laughs> เฮ้ยโหนี่ แบบนี้นะ คือแบบโล่งลึงเลยครับนั่งคุดออกมากองกันนักขนาดครับ ซ้ายขวาเลยนะไม้ธรรมชาติในความคิดผมนะครับผมมองเห็นว่าอ่าเวลาเปิ้ลใส่ข่ายใส่แหน่งนะครับ ระยะความยาวของมันน่าจะมีประมาณสักเมตรถึงเมตรเกินนะครับแล้วเปิ้ลใส่นอกมันห่างจากนี่ไปประมาณสักห้าเมตรหกเมตรน้ำมันลึกนะครับมันน่าจะมีช่องว่างตรงปืนนะครับที่ว่าป่าน่าจะผ่านเข้ามาได้อยู่นะเราก็จะลุ้นป่าตรงส่วนตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เรามีการเที่ยวกัน เกือบเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราก็จะเข้าบ้านพักผ่อนแล้วก็จะมาเบสกันในช่วงตอนผูกครับ สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นอย่างที่แบบสะใจลุ้นมากมายครับผมแล้วเราไปพบกันในช่วงผูกครับอานะโอ้โห เอาละ ฮัลโหลแจ็คกี้ โอ้เปิ้ลร้อนขายไปแล้วกะ อ๋อเปิ้ลร้อนขายไปแล้ว สวัสดีครับโอ้แล้วไม้มาหน้าเนี่ยใดนะ อ๋อ แต่ว่าไม่มีขายขึงอยู่นี่นะครับเปิ้ลร้อนไปแล้วนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจัดครัวกันกำครับนะนะแต่ว่านะครับจำได้กว่าครับที่ว่าที่นะแจ็คคุดเป็นปีขี้ดินอ่ะอยู่ลุ่มปุ่นนะครับข้อคืนเดียวไปได้นะ เม็ดเก่งวะเนี่ยน้ำขึ้นมาโวยขนาดครับเออเบิ้งก็ต้องเพียวเผื่อขึ้นไปบนปุ๊ครับเพราะว่าแหมสักสามสี่วันเนี่ยมันถ้าอยู่บนปุ๊แล้วนะ เอาละเดี๋ยวประกอบครัวกันกำ
ไก่เกิน
ชุบนี่ น่ารักน่ารัก ก้อนเล็กๆนี่ หลังจากที่เราได้ทำการจัดครัวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงเวลาที่เราจะได้นั่งลงเบ็ดกันแล้วครับผมในทริปนี้นะครับเราก็ได้จัดชุดหน้าดินมาด้วยกันทั้งหมดห้ากันนะครับเป็นกันแปดฟุตนะครับสายประมาณ สิบถึงสิบสอง ปอนด์นะครับผมสายเอ็นที่ใช้นี่ก็เป็นสายเอ็นจากค่ายไทฟินนะครับผมหรือว่าจากฟินฟ็อกไทยแลนด์นั่นเองนะครับผมเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนของทาง Fishing Moshi นะครับต้องขอบคุณทางนานามาณโอกาสนี้นะครับผมที่ได้สนับสนุนมานะครับวันนี้เราตั้งบาร์นะครับในบาร์ที่เราทำนะครับก็จะกลายเป็นบาร์แบบนี้ครับเป็นการชิงหลิวเก่านะครับผมที่มันฮักนะครับนี่เอาเอาตัวนี้เขากีบเลย เป็นตัวอย่างว่ากีบแบตนะครับที่เขาใช้กันเนาะอ่าเอามากีบนะครับแล้วก็ใช้ลูกตุ้มห้อยไว้นะครับเพราะว่าปลาสร้อยถ้าเกิดว่ามันเข้านะครับถ้าเกิดว่ามันเข้านะคือมันค่อนข้างจะมีไซส์และขอขนาดใหญ่นะครับสำหรับบ้านลานนะแต่ถ้ามันบ่เข้าก็ถือว่าเรามาลองไฟไว้ก่อนนะครับทริปนี้เราก็เป็นทริปแรกเนาะเราก็จะมาซ้ำกันสักประมาณ สองสาม ทริปนะครับผมจะมากันแบบต่อๆเนื่องเลยเพื่อให้พยายามกันให้ปลามันเข้านะครับแล้วก็เวลาคนที่เปิ้ลมาใส่ข่ายสายแหน่งเนี่ยเปิ้ลถามว่ามีคนมาเบ็ดเนี่ยเปิ้ลก็อาจจะเว้นตีให้เราก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชุดชิงลิ้วนะครับเราอยู่กับตอนนี้ ไง อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับนี่ อยู่กันตั้งนี้เลยนะครับก็จุดที่เราลงน้ำเที่ยวกันตะวานะครับตอนเมื่อเช้าเนี่ยนาแจ็คมาก่อนนะครับนาแจ็คบอกว่าโดนไปละตวง นะครับเป็นปลานิลไซส์งามๆประมาณนี้นะก็หมายความว่ามีโอกาสที่ป่ามันจะลอดแน่งเข้ามาหาเราได้นะครับก็นะโดนไปมงอิงแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นกันดูแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากินข้าวกินน้ำกันก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งลุยกันสุดวันครับอาการจะเป็นอย่างไรจ้างมันกินไปกินก็จ้างมันครับผมเป็นไปตามคอนเซปต์ของช่องเรา ป่ากินเป็นเรื่องแปลกป่าประแดกก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปกลัวมันครับ ลุยเต็มที่ครับนะใช้ชีวิตให้มีความสุข จะเอ๋น้ำลึกมกใดฮะแต่ว่านี่หมกโอกแน่นอนที่เราไปลงเนาะ มันโอกเรา ตื้นไป ขึ้นอีกนิดนึง เราเพี้ยวโมงแต่ว่าเปิ้นร้อนแหน่งแต่เจ้านี่เนาะเปิ้นร้อนแหน่งแต่เจ้านี่เราเพี้ยวแต่ว่า แล้วก็ เราก็มาเบ็ดเลย ต้องใช้เวลาสักหน่อยสักประมาณสี่ห้าคลิปมันถึงจะเข้า เข้าเข้าถ้วยน้อยไปเราต้องเซฟครัวในการเดินทางครับนะเข้าเข้าคนนี้ถ้วยอาหารเหลือน้อยเดี๋ยวน้อยเหลือ โอ้ยมือหลุดโอ้มันน่าเลยเว้ย โอ้หลุดมือแจ็คบ่ะ โอ้ โอ้หลุดมือ โทษทีครับนะตะกี้อาหารหลุดมือครับ เข้ากินน้ำก่อนครับ นี่วันนี้เอาน้ำพริกตาแดงนะครับผัดวุ้นเส้นจากบ้าน นี่นี่ผัดวุ้นเส้นจากบ้านครับที่ห่อมานะไก่นี่ก็มาซื้อไว้นะครับ น้ำพริกตาแดงบ้านนี่จะลำฮะ อืม ได้อยู่ มีพริกตาแดงนี่เหมาะอ่ะ อืม อ้าว ดูกันนี้สิ ค่อยๆมาลูก เอา อย่างนั้นลูก
คุณเคยปวดหัวกับอุปกรณ์ตกปลาที่ไม่ได้มาตรฐานใช่ไหม จะมีสักกี่ชิ้นบนโลกใบนี้ ที่เป็นเหมือนนักเพื่อนคู่คิด เป็นนักมิตรคู่บ้านในยามที่คุณออกไปตกปลา ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป ทางเราขอนำเสนอ สายเอ็นไทฟินฟูโรเยลโล่ด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม จากรุ่นสู่รุ่น มีหลากหลายขนาดให้เลือกตามใจชอบ ด้วยความเหนียวทนทานรับแรงตึงได้อย่างมหาศาล ความยาวถึง ห้าร้อย เมตร ด้วยคุณสมบัติที่ทนน้ำ ทนไฟ ทนแดด ทนฝน หายห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะแพ็กเกจที่ทำมาอย่างดี ไม่ว่าคุณจะใช้ตกปลา ใช้ตากผ้า ในยามที่คุณหาอะไรไม่เจอสายเอ็นไทฟินช่วยคุณได้เสมอใช้มัดสิ่งของในยามจำเป็นใช้จูงสัตว์เลี้ยงแสนรักหรือแม้กระทั่งใช้เป็นสัญญาณเตือนจากแม่บ้าน จัดจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศและร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านท่านรับประกันคุณภาพโดยฟินฟ็อกไทยแลนด์
อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับนะฮะ ช่วงนี้ ง่อม ถ้าอยู่เวลานี้ค่อยรับ ทกหญ้าไปเลย เอามาเห็นเตื่องต่อขึ้นน้ำขึ้นบวยมุกใดเขาก็ยังพอมีตีเบ็ดนะครับ ผมกะว่าเห็นสักสองสามวันก็น่าจะขึ้นมาประมาณนี้ครับน้ำนะ น่าจะขึ้นมาเห็นสักประมาณสองเมตรนะประมาณนั้นเมตร ดู ลงทุนไปลงทุนครับมาเลย นะโอ้สุดยอดอะ จากหญ้าเต็มนะ จนโลกแล้วลงลืมหมดอะ ปลาก็ไม่ได้สักตัว <laughs> เผื่อวันที่เราจะมาซ้ำกันมันจะได้ ไม่ได้ต้องมานั่งทำละเพราะว่าเดี๋ยวน้ำขึ้นแล้วก็จะบัดตันแล้วนะครับ น้ำโวยนะครับ ตอนนี้เราขยับขึ้นมาแหมแล้วนะครับแต่เจ้านี้นั่งบนบกอยู่นะ เจ้านั่งแล้วก็อีนั่งนี่ครับเจ้าอ่ะมันยังเป็นขี้ดินอยู่ครับเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นน้ำหมดละ โอ้โห หลุมมันถ้าจะเป็นกอเลยแล้วครับ เนี่ยเป็นโคเต็มเลย อาหารทำมันบ่มโคลูก
ตะกี้ตัวเช็คตอนไหน
เขาต้องรอจนกว่าจนกว่าป่ามันจะค้นเจอเหยื่อในกองขี้โคได้อะถ้ามันค้นได้ก็ได้อะ เอาแล้วใส่ เออ
โอ้
โอ้
มันไหลไปพ้นแล้วอ่ะ
อือหือโอ้ย ปลาตัวแรกปลาตัวแรกเอ้ยเอ้ย การเบสปปิวครับ
ป้า
หืมเปิดประเด็นมาดี
ดีเซฟเซฟไว้ โอ้
ดูฮะปลาตัวแรก
ย
กินพอจะได้ห้าโมง วันนี้ไซส์งามๆครับนะ เฮ้ย เอาเนาะตอนนี้เราขอเป็นปลามาก่อนเนาะผลงานแบบแตงเต้าครับ
เย้
เปิ้ลปัจจัยกันแล้วแจ็คอย่างไอ้กระชังอย่างแจ็คอะ มินิมอลมาแล้วบ่ะ ปลาตัวแรกบ่ะ
อุ้ยมันติดไอ้เล็กนะ
ตัวเดียวก็จ้างเถอะ หันละ ตะกี้ไอ้ว่าปลาสร้อยนะตะกี้นะในหัวนี่ปลาสร้อยอย่างเดียวอะ อืมกระชังลงน้ำก่อนแจ็คเว้ย ตอนนี้เข้าสู่ช่วงแรงๆครับประมาณสี่โมงปลายๆเข้ามานะ ปลาเริ่มกินนะครับประเดี๋ยวนี้ เริ่มได้ปลานิลมาตัวเมื่อกี้ครับประมาณสักสองสามตัวแล้วนะ เริ่มเข้ามานะครับ เริ่มเริ่มบ่ค่อยกลัวโมงที่เฮาแปลงละเริ่มพอหันเข้ามาพ่องแล้วนะครับแต่ตอนตอนเมื่อจะเจ้าจนถึงเมื่อตะกี้เนี่ยมันบ่มีอย่างสักอย่างเลยนะ พอบัดเต้าได้ตัวหันมานะครับผมก็ได้ไปทำสองตัวนะครับที่ได้ติดๆกันนะ ช่วงแรงๆครับ ปอจะดีพลิกบ้านแล้วครับนะ ปลานิลไซส์นี่กำลังเข้าครับ ถือว่าไซส์งามๆนะครับประมาณสามนิ้ว สามนิ้วปลายครับเหมือนปลากำลังเข้านะครับส่วนใหญ่จะเข้าช่วงแรงเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ กำลังมาใส่คายใส่อย่างกันขอแค่เปิ้นบาทใส่ ตรงหน้าเฮานี่ไปได้ว่าก็ไปแล้วนะครับเฮาก็มีปัญหาอย่างสักอย่างเลยนะโอ้ปลาใหญ่มันอยู่ไกลโล
ดูตรงมัน
โดนปากนะครับ
อืม
มันโดนมันโดนปากนะแต่ว่าขอมันเอากองนี่อย่า
ใจมันมาตองมันอ้วนอ่ะ
เอาละละละจุบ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 อะไรเลยเลยเลย เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยโอ้นับ
เอาแหละ
อะไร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 
มันมีตัว
เอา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 
อุ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยของเท่ของเท่ว่ะ
เอ๊ะ
มานี่
เท่ว่ะ
มานี่
ของเท่ของเท่
อื้อหือ
เฮ้ยมันอยู่นอกคนเฮ้ย
รูดแท้เนาะ อื้อ
โอ
โอ้
หือ้
ย
ย
เบอร์เบอร์
กำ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 เฮ้ยแจ็ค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 ยาแจ็คยาแจ็คยาแจ็คแจ็คยาแจ็คยา
ใจเย็นใจเย็น
แจ็คยาแจ็คยา
เอาบิ
โอเค
ใส่ ดูไซส์ดูไซส์เหรอ
เออ
เออดูครับนั่นฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงอ่ะเก้าแปดโมงเก้าโมง
แม่น
โอ้โหดูครับถ้ามันได้เข้ามากำนะ
ตัวแรก
โอ้โห
กินกินเนี่ยปลาน้อยเนี่ย
กินยังปะน้อยเนี่ย
โอ้ยจะ
ยี่กามีกำลังใจแล้วครับถึงแม้ว่ามันจะ
อืม
มันจะลำบากนะนี่มีกำลังใจแล้วมีกำลังใจแล้ว สีท่าอยู่ได้ลางานวันที่สองอ่ะนั่นแหละ
เหมื่อยวันที่สองแล้วผม
วันที่สองนะคือ เดี๋ยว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 สวิงกุมมีเดี๋ยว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 มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนแจ๊กแจ๊กมาแจ๊กโอ้โหแต่ละแต่ละ
โอ้โห ไปปีเว้ย
เออ
โดน
โอ้ยโอ้ยเจ๊ก
ยังสวย
กูกำลังทดลองอยู่
สำเร็จ
โอ้โห ถึงโลอ่ะเนี่ย
เอาอาหารหน้าดินมาเบ็ดอ่ะ
โอ้
ดูวะเหี้ยใหญ่เงา
โอ้โห
บูบูเลย
โบโบไหนดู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 หน่อยโอ้โหเต็มปากเลยโอ้ยติดปากลุ่ม สวิงกับประกอบ
ไม่อยากเลย
กะกะว่ามันจะมากินไง
ก็วันค่ำแล้วพี่
ผมว่าข้าวมันมากินนะ
นี่เจ้า
เฮ้ย
สำเร็จแล้วป้าแตงได้ตัวเบอร์แล้ว
สุดยอด
<laughs> นี่สุดท้ายป้าแตงก็ได้แล้วเจ้าปลานิลไซส์งามๆเบอร์เบอร์ <laughs> ได้กับแมลงแล้วนะเจ้ามันมันมัน
เอาเรื่องเนอะ ตอนนี้ครับเวลาประมาณทุ่มนึงนะครับนะตอนแรกว่าจะปิกบ้านนะครับพอนะ มันบัดตันนะครับถ้าเราเก็บครัวก็ถึงบัดตันแล้วนะเดี๋ยวก็อยู่กันไปเอ๊ะครับ แต่ผมเขามามีไฟสองทุ่นอย่างสักอย่างเนอะผมเขาก็แบบเอออาศัยจิตสัมผัสอย่างเดียวนะครับตอนนี้วันนี้ถ้าจะบาตันไปทำกับข้าวครับนะปิกข้ามขนาดเลยป่าก็มากินช่วงแมลงเหียครับก็เลยโอ้ไม่ได้ปิกบ้านเตือแล้วก็เลยอยู่สู้กันไปตอนนี้ครับ
เกือบแล้ว
สำหรับหน้าดินนะครับ เราเรียบร้อยแล้วครับหน้าดินเราน่าจะอยู่ปื้นคายเพื่อนพอดีนะเดี๋ยวเตือนหน้าเราจะขว้างใกล้ๆนี่ครับสมอกสามหกสี่ห้านี่พอละ ถ้าเราขว้างไกลกว่านี้ก็โดนคายไปหมดเลย เนี่ยเอาพอบาหันว่านะครับถ้าพอบาหันแล้วก็คือปิกสภาพไหนสภาพนั้นเลยครับ
ส่ง ไม่จะให้ก็ใส่
ส่งอาหารไปทุ่งกับใส่ เอ้ย สมอง
มีคนจะ
เก็บอันนี้ เพื่อเมื่อเช้ามัน ปลาฝูงปลาอย่างมันเข้ามากินเมื่อเมื่อคืน เขาอาจจะได้เพิ่มนะอาจจะได้เองเพิ่ม และตอนนี้นะครับเราเดินทางปิ้งมาถึงบ้านกันแล้วครับผม ฝนตกหนักขนาดเกือบจะบรอดกันแล้วนะ ตอนนี้คือจำนวนปอปลาตะก้มปลารวมที่เราได้กันในที่วันนี้นะครับ เฮ้ยอะไรล่ะ โอเคนี่ครับ มีปลานิลไซโตนะครับของแตงเต้านะ นี่เป็นปลาของน้าแจ็คนะครับนี่สองตัวน้าแจ็คปั่นมานะครับที่เหลือก็เป็นปลานิลน้อยไซงามๆครับ นี่ วันนี้ตามหาสร้อยบะเจอนะครับในทริปนี้นะ ก็อย่างที่นานาหันนั่นนะครับคือว่าบางเตือเนี่ยปลาสร้อยนะครับมันจะลอยขึ้นมาเป็นฝูงแล้วมันจะลอยบนผิวน้ำนะครับบางทีมันเข้ามาถึงเฮานะครับเพราะว่าเปิ้นใส่ข่ายตัดทางหน้าเฮาไปมันก็ทำให้ปลาหมูเนี่ยมันอาจจะบกล้าเข้ามาเตือนะครับเราจะต้องลองไปซ้ำกันด้วยสักสองสามทริปนะครับถึงเขาถึงจะรู้ผลว่าปลาสร้อยจะเข้าก่อนนะครับผมสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะนำปลาเหล่านี้นะครับไปนึ่งกินกันนะครับผมที่บ้านนะครับในวันนี้อาจจะบะมีข้าวครัวให้กับนานานะครับเวลาเราไปพบกันใหม่ในทริปต่อไปครับผมกับทริปปลารอบแน่งในตอนที่สองครับผม ถือว่าได้ผลอยู่นะครับ
In the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change. Holding on memories never change.